โอเคก็ผมกราบสวัสดีทุกท่านผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel THE KRIT STORY อีกเช่นเคยนะครับผมก็ยังอยู่กันในเกม Dragonheir Silent God ซีซั่น3แล้วนะสำหรับฮีโร่ตัวไหนดีมีคำตอบนะฮะผมก็ถ้าเป็นธาตุสายฟ้าใช่ไหมใกล้จะจบละมีไม่เยอะนะสำหรับวันนี้น่าจะได้พูดไม่เยอะ เพราะว่ามีแค่1ตัวแล้วก็2ตัว3ตัว3ตัวเท่านั้นนะผมเพราะฮีโร่ถ้าตัวพื้นฟ้าไม่มีเลยนะครับผมที่เข้ามาใหม่ มีแค่3ตัวเท่านั้นที่เข้ามาใหม่นะฮะโอเคมาที่ตัวแรกกันเลยนะครับผมตัวนี้ผมก็เปิดได้มานะแล้วก็ได้มีโอกาสเอาไปลองเล่นใน Arena PVP อะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่ต้องปั้นเรียกว่าไม่ต้องอัพ skill ไม่ต้องอัพเลเวลใช่ไหมเล่นใน Arena มันคือเวล100เลยอะเนาะก็คือสแตนกัมนะฮะเป็นฮีโร่สายฟ้าระดับตำนานนะหรือว่าพื้นทองนะครับผมเป็นธาตุเป็นสายป้องกันนะเพราะว่าสายฟ้ามันไม่ได้มีสายใหม่เข้ามานะไม่ได้มี combo ใหม่เข้ามานะครับผมมันจะเป็นว่ารอบแล้วมันเข้ามาแล้วใช่ไหมเป็นพวกอัศนีบาทแต่ว่ารอบเนี้ยมันเลยไม่มีนะฮะก็เลยมีฮีโร่ที่เข้ามาใหม่น้อยนะมือกองเฝ้าระวังสแตนกัมนะเป็นแบบโมเดลมันเท่อยู่นะแบบสายฟ้าอะไรเงี้ยแต่แบบมันก็คล้ายๆจะย้อมสีปะแบบ feel เออร์มาเนี่ยตัวเนี้ยตัวไหนวะท่าหนึ่งนี่ นี่เนี่ยคล้ายๆกันเลยดิเออร์มาแต่ว่าอันนี้ดูเท่กว่าเยอะนะครับผมหรือว่าถ้าไม่เหมือนเออร์มาก็เหมือนตัวนี้ไหมโรเวน่าคือน่าจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันแหละนะครับผมแต่ว่านี่น่าจะเป็นแบบตัวตึงเขาตัวตึงดูจากออร่าสายฟ้าที่พุ่งออกมาได้นะครับผมไปเลือด37,000พลังป้องกัน 1,300 พลังโจมตี 1,200เนาะคือโจมตีไม่ได้เยอะคือไม่ได้ซีเรียสโจมตีแหละแต่ stat ค่อนข้างดีนะ stat ค่อนข้างสวยคือเลือดมันโอเคเลือดกลางๆแต่ป้องกันเยอะมากนะ 1,300นะครับผมออร่าหัวกัปตันนะฮะเพิ่มความต้านทานของพันธมิตรทั้งหมด 65 หน่วยเฉพาะ content Gladiator อันยิ่งใหญ่นะครับผมใน PVP นั่นเองนะฮะส่วน skill ติดตัวของมันก็คือเมื่อที่มัน แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ buff ใช่ไหม buff skill ใช่ไหมเวลามันได้ buff การโจมตีธรรมดามันจะปล่อยสายฟ้านะผมจะสร้างสายฟ้า Lightning Chain นะแบบว่าชิ่งไปชิ่งมาอย่างนี้นะครับผมชิ่งไปชิ่งมาของศัตรูได้สูงสุด 4 ครั้งนะฮะความเสียหายต่อครั้งก็คือ 60% ของพลังโจมตี แล้วก็มีโอกาสอีก 15% ที่จะ buff ศัตรูออก 1 อย่างนะครับผมแล้วก็ยังสามารถไอเวลาที่ขจัดอ่ะแล้วก็ พอมันเขาเรียกว่าลดไม่ใช่ดิเขาว่าลบใช่ไหมขจัด buff ออกแล้วก็หลังจากนั้นก็จะ ลดพลังโจมตีใช่ไหมลด damage อีก 10% นะครับผมประมาณนี้ถ้าเกิดว่าอัพเต็มก็จะเพิ่มจาก15%ใช่ไหมที่จะขจัด buff ได้เป็น 25% เนาะเนี่ยเพิ่มอีก 10% ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ซึ่งมันแบบไม่ใช่เป้าเดียวไงมันเป็นหมู่ได้ด้วยนะมันชิ่งไปชิ่งมาเนาะ skill ต่อสู้นะผมแจ้งเตือนรอบด้านนะ cooldown 10 วิถ้าอัพเต็มเนาะฮีโร่ก็จะได้รับ buff คงกระพันเป็นเวลา 3 วิ และก็จะได้โล่15% ของ HP สูงสุดของเป้าหมาย เป็นเวลา5 วิ ก็คือเวลาถ้าเกิดอยากได้โล่เยอะๆก็แน่นอนนะฮะบิวเลือดเยอะๆแล้วกัน ยิ่งเลือดเยอะก็จะยิ่งทำให้มันเสกโล่เยอะขึ้นนะครับผมและอีกอย่างคือมันมี buff คงกระพันด้วยเนาะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา คือถ้าเกิดว่าเราอัพ skill เต็มอ่ะมัน cooldown 10 วิเนี่ยก็ cooldown จริงๆมีแค่ 7 วิเองมั้งที่มันจะได้ buff คงกระพันนะส่วน skill ultimate นะผม skill ขั้นสุดยอดเนาะสายลมแห่งธรรมชาติ cooldown 20 วินะถ้าอัพเต็มถ้าจัด debuff ทั้งหมดของฮีโร่ออกแล้วก็จะมอบ buff ภูมิต้านทานการควบคุมกับเพิ่มพลังป้องกันขั้น2เนาะก็คือเพิ่มพลังป้องกัน 60% นะให้กับพันธมิตรทั้งหมดเลยทั้งจอเลยนะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามนะเป็นเวลา 10 วิซึ่งผมมองว่าแบบมันเฉยๆว่ะ ultimate นะแล้วก็ตัวมันด้วยคือตัวมัน stat โอเคแหละแล้วก็ skill ต่อสู้ก็ค่อนข้างดีตรงที่ว่ามันได้คงกระพันแล้วก็เสกโล่ใช่ไหมแต่ skill ultimate อ่ะมันอาจจะเหมาะกับ content ที่โดน CC หนักๆหรือว่าไปเล่นใน PVP ใน arena อย่างเงี้ยแล้วเราเจอทีมที่มันแบบ CC หนักๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเอาไปช่วยได้นะผมเพราะว่ามันจะมีต้านทานการควบคุมอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอพวกตัวที่มันแบบ debuff ห้าม buff อะไรเงี้ยตัวนี้ง่อยเลยนะดีสุดก็คือขจัด buff ของตัวมันเองแค่นั้นอ่ะแล้วก็ตัวเองอ่ะจะเป็นคนที่ไม่โดนต้านทานการควบคุมแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันให้ตัวมันเองแต่คนอื่นๆอ่ะจะไม่ได้เพราะว่าโดนห้าม buff อยู่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เจอตัวพวกนั้นก็ไม่เป็นไรนะดีอยู่ไปต้านทานพวกแบบตัว stun เยอะๆตัวที่แบบ CC หนักๆอะไรเงี้ยช่วยได้นะแล้วก็ทำให้ทีมถึกทั้งทีมเลยนะผมเพิ่มพลังป้องกัน 60% เป็นแท้งทางเลือกแล้วกันและอีกอย่างคือแท้งของ สายฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมมองนะมันจะเป็นแท้งแนว PVP ซะมากกว่าในพวกใน arena หรือว่าอาจจะเอาไปเล่น ในหอธาตุได้บ้างนะครับผมได้บ้างใช้คำว่าได้บ้างแต่ว่าเด่นๆก็คือใน PVP เป็นส่วนใหญ่แม้กระทั่งตัวถัดไปที่เราจะพูดถึงก็คือ Phantom Down ตัวนี้นะเป็นตัวละครในซีซั่น2เนาะตัวนี้เป็นเจ้าเมืองเนาะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอันนี้ก็เด่นใน PVP เหมือนกันเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูที่ skill เนาะเป็นตัวละครตีใกล้เป็นสายป้องกันนะ แรงไฟอำมหิตฟาทอมดาวนะครับผมเลือด 37,000 ป้องกัน 1,100 โจมตีเกือบ 1,400 เนาะคือเลือดอะเยอะจริงนะ 3,700 อะแต่ว่าป้องกันน้อยมากนะ 1,100 ทั้งที่มันเป็นแท้งนะครับผมแต่มันเหมือนไม่ใช่เป็นแท้งจริงๆอะมันเป็นเหมือนแบบว่า sub tank ซะมากกว่าคือให้คนอื่นแท้งดีกว่าตัวมันแบบไม่ต้องแท้งหรอกนะครับผม <laughs> เพราะว่าดูจากป้องกันกับเลือดเนี่ยมัน คือเลือดยังใช้ได้แต่ป้องกันนี่น้อยมากนะครับผม skill หัวกัปตันนะออร่านะผมเพิ่มค่าโจมตีให้กับพันธมิตรทั้งหมด 45% เฉพาะ content dungeon เท่านั้นนะฮะส่วน skill ติดตัวนะผมไม่หวั่นไหวนะฮีโร่มีโอกาส 50% ที่จะลดความเสียหายปัจจุบันที่ได้รับลง 50% เมื่อได้รับความเสียหายมีโอกาส 50% ที่จะลดความเสียหาย 50% โอ้โห คือตอนแรกอะดูจาก stat มันอะไม่เฉยๆใช่ไหมแต่พอมันมีเรื่องของโอกาส 50%อะคือครึ่งครึ่งเลยนะที่จะได้รับความเสียหายลดลง 50% คือครึ่งหนึ่งอะครึ่งหนึ่งอะทุกคนทำให้มันถึกขึ้นอะไอ้ครึ่งหนึ่งมันให้อารมณ์เหมือนใครอะไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกแบบแบริกใช่ไหมไอ้พวกเนี่ยคือมันแบบมันจะทำให้มันถึกขึ้นแต่ว่ามันถึกแบบกาชา มันไม่ได้แบบ 100%ไงคือมันมีโอกาสแค่ 50%คือสมมติ damage มันเข้ามา1,000อะบางทีก็จะโดน1,000เต็มๆบางทีก็เหลือแค่500อะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบว่าทั้งหมดนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็แบบว่าถึกแบบกาชาแล้วกันใช้ก็ถึกแบบกาชาแบบวัดดวงนิดนึงนะแต่ถ้ามันติดบ่อยๆมันก็ถึกมากอะทุกคนเพราะมันลดหายเพราะมันหายไป 50%อะความเสียหายอะแล้วก็ ฮิวตัวเอง 8% ของ HP สูงสุดเนาะเอฟเฟกนี้มี cooldown เพียง 1 ครั้งทุกๆ 3 วิอ๋อโอเคเอฟเฟกต์ heal กับ 50%ที่จะลดความเสียหาย 50%นี้ก็คือมี cooldown นะมันไม่ได้ว่าติดตลอดทุกครั้งมันจะมี cooldown อยู่ 3 วิถ้ามันติดตลอดมันก็โกงไปปะเวลามันเอาไปอยู่ข้างหน้าแล้วทุกคนลุมตีมันนะมันก็จะลด damage ด้วยแล้วก็ heal ด้วยอย่างเงี้ยมันจะโกงเกินไปนะมันก็จะแบบเลือดมันก็จะเด้งรัวๆเพราะฉะนั้นเวลามันให้ cooldown มาก็โอเคแหละ balance ดีนะฮะ3วิ3วิครั้ง3วิครั้งส่วน skill ต่อสู้นะครับผมสายฟ้าพิโรธนะ cooldown 10 วิทับเต็มเนาะได้รับ buff ภูมิต้านทาน debuff เป็นเวลา 5 วิแล้วก็สร้างความเสียหาย 360% ของพลังโจมตีเนาะเป็นหมู่นะ9ช่องแล้วก็ มีโอกาส 100% ที่จะทำให้ติดสถานะลอยขึ้นและก็มีโอกาส 75% ที่จะทำให้ ศัตรูติดสถานะ stun เป็นเวลา 3 วิถ้าอัพเต็มก็เป็น 100% เลยนะติด stun เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันทั้งลอยขึ้นทั้ง stun เนี่ยคือมันเด่น CC เนาะเราก็จะต้องอัดค่าแม่นยำซึ่งแน่นอนมันให้แม่นยำมาอยู่แล้ว 48 หน่วยเพราะฉะนั้นตัวเนี่ยถ้าผมแนะนำนะคือเน้นเลือดเยอะๆแล้วก็ป้องกันแบบโอเคไม่ต้องเยอะเท่าไหร่แต่ว่าเน้นเลือดอะเยอะๆแล้วก็หาค่าแม่นยำให้มันใส่ซะเพราะว่ามันไม่ได้เอามาเป็นตัวแทงหลักเอาจริงๆแล้วนะไม่ได้เป็นแทงหลักเพราะยิ่งเลือดมันเยอะโอเคยิ่งเลือดเยอะยิ่งอะไรยิ่งฮิวตัวเองเยอะใช่ไหม 8% ของเลือดสูงสุดแล้วก็ยิ่งเรามีแม่นยำที่เยอะก็จะทำให้มัน stun ได้แบบ 100% นะฮะอัพเต็มนะครับผมแล้วก็ลอยด้วยแบบเป็นตัวขัด skill เนี่ยเป็นตัวปั่นป่วนตัว CC แล้วก็ skill ultimate ขั้นสุดยอดอันนี้คือไฮไลท์มันจริงๆที่ผมเห็นส่วนใหญ่ที่คนเอาไปเล่นนะครับผมก็คือเล่นใน PVP เพราะอะไรเพราะหนึ่งก็คือ CC เยอะอันที่2ก็คือ skill ultimate นี่แหละนะที่ทำให้คนเอาไปนิยมเล่นใน arena แบบเยอะพอสมควรเลยนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็น skill ทั้งจอนะอันดับแรกคือมันเป็น skill ทั้งจอเป็นหมู่นะไล่ skill ไล่คาถาเป็นเวลา8วิเพื่ออัญเชิญสายฟ้ามาโจมตีแบบสุ่มนะทุกๆ1วินะผมแบบมันจะน่ารำคาญมากกับป้อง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 เป็นไฟฟ้าเรื่อยๆแล้วก็เอฟเฟกต์ค่อนข้างอลังการเหมือนกันนะสร้างความเสียหาย 100% ของการโจมของพลังโจมตีซึ่งเราไม่ได้หวังเรื่องพลังโจมตีอยู่แล้วแหละจากแท้งนะแล้วก็ Damage ไม่ได้แรงมากนะผมแต่สิ่งสำคัญก็คืออะไรมันสามารถหักดาบได้ทุกคนเนี่ยทั้งจอหักดาบได้และยังไงก็หักดาบติดเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอัพ skill เต็มมันคือ 100% เลยนะหักดาบแน่ๆเนี่ยลดพลังโจมตีเนี่ย 50% เนี่ยเป็นเวลา 5 วิเนาะแล้วมันลงหัวซ้ำๆๆๆเนี่ยมันแบบ stack เรื่อยๆไม่ใช่หมายถึงว่าโดนทุกตัวเรื่อยๆนะครับผมและมันเหมาะมากถ้าเกิดว่าเราจะใส่พวกเกราะแตกอะไอ้ซากแม่มดอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นตัวใส่ซากแม่มดคุ้มเพราะอะไรเพราะว่า1ทั้งจอ2คือ skill hit เยอะแค่2เงื่อนไขเนี่ยมันก็ครบแล้วที่จะเอาไปเล่นใน arena และทำให้ทุกคนเกราะแตกถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เล่นพวกวอลเลสใช่ไหมเราใส่ Phantom Down ก็ไม่แย่เพราะว่าวอลเลสอ่ะมันจะเป็น debuff แบบห้าม buff Phantom Down มันจะเป็น debuff แบบหักดาบคือมีประโยชน์กว่าเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าลดพลังโจมตีอันที่1นะและจะมันจะมีเรื่องของแถมก็คือยังจะลดพลังงานขั้นสูงสุดอีก 5% เนี่ยเห็นไหมมันทำให้เราแบบถ้าเกิดว่าเรา cooldown skill เราไวๆอ่ะหรือว่าเราสามารถ build item ให้ cooldown มันออกไวๆแล้วเราเปิดก่อนเขาใช่ไหมมีโอกาสที่จะทำให้เราไปตัดเกรดเขาได้ก่อนอันที่1อันที่2คือเราไปลดพลังโจมตีเขาอันที่3ถ้าเกิดเราใส่พวกเกราะแตกพวกสร้างแม่มดก็ทำให้เกราะเขาแตกด้วยนะแล้วมันจะปั่นป่วนมากๆตรงที่ว่าเนี่ยโดนตัดเกรดดูเหมือนไม่เยอะใช่ไหม5หน่วยแต่ว่ามันแบบสแปมเรื่อยๆเนี่ย8วิอ่ะทุกๆ1วิแล้วมันก็ถ้าเกิดมันโดนใส่อย่างเงี้ยมันก็หักไปแล้วถ้าโดน2ครั้งก็หักไป 10% มันค่อนข้างน่าปวดหัวอยู่แล้วมันตัดเกรดแบบสุ่มอ่ะเราไม่รู้เลยว่าจะไปโดนใครบ้างนะทั้งจอรับหมดก็คอนเทนต์ที่เด่นก็แน่นอนฮะ PVP เท่านั้นเลยนอกนั้นก็เฉยๆนะครับผมในกอบบินก็อาจจะพอไปเล่นได้นะฮะถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นนะแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่าใน arena น่าจะดีกว่า พวกแท้งสายฟ้าอย่างเงี้ยคือเด่น arena มากๆเลยนะผมโอเคตัวสุดท้ายนะผมเวกเป็นฮีโร่ตีประชิดสายสนับสนุนเนาะตัวนี้เงินเปื้อนเลือดเป็นตัวแจกฟรีทุกคนได้แน่ๆนะครับผมได้จากอะไรพาไปดูนะครับผมเนี่ยได้จากโคตรเคี้ยวเฟนะเนี่ยเส้นทางโคตรเคี้ยวเฟอันนี้นะถ้าเกิดว่าเราเล่นไปครบ60ชั้นอ่ะเราก็จะปลดล็อกตัวละครนี้มาให้แบบฟรีๆเลยนะคือมันไม่ได้อยู่ในตู้กาชาเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะว่าจะกาชาได้หรือไม่ได้ก็คือทุกคนได้อยู่แล้วนะแจกฟรีเวกตัวนี้นะเนี่ยครบ60ชั้นปุ๊บได้เลยนะฮะโอเคมาที่เวกนะครับผมเงินเปื้อนเลือดนะเป็นตัวละครตีประชิดโมเดลก็ธรรมดาไม่ได้ว้าวเท่าไหร่เลือด34,000พลังป้องกัน1,000เดียวนะครับผมแล้วก็โจมตีอยู่ที่ 1,300นะ stat ค่อนข้างจะเฉยๆนะค่อนข้างห่วยเลยทีเดียว stat ส่วนออร่าหัวกัปตันก็คือเพิ่มความแม่นยำให้กับพันธมิตรทั้งหมดทุกคอนเทนต์การต่อสู้เลยนะ40หน่วยนะครับผม skill ติดตัวก็คือความเสียหายที่ฮีโร่ได้รับจากฮีโร่ฝ่ายศัตรูก็จะที่ไม่เกิน 35% ของ HP สูงสุดอ๋อเข้าใจละความเสียหายที่ฮีโร่ได้รับจากฮีโร่ฝ่ายศัตรูจะไม่เกินนะใช้คำว่าจะไม่เกิน 35% ของ HP สูงสุดของฮีโร่แต่ละการโจมตีพูดง่ายคือเวลา damage มันมาแบบสมมติ damage มันแรงมากมาแบบเกินทะลุครึ่งหลอดอะทะลุหลอด HP เราครึ่งหลอดเนี่ยมันจะไม่เกิน 15% คือมันจะทำให้มันถึกขึ้นพูดง่ายๆมันไม่โดนแบบโป้งเดียวแตกอะหน่อยใช่ไหมทำให้มันถึกขึ้นเนาะตายยากตายยาก แต่ก็ไม่น่าเล่นอยู่ดีเอาจริงๆ เพราะว่ามันเป็นตัวตีใกล้แล้วก็ป้องกันน้อยเลือดก็ไม่ได้เยอะด้วย ตัว skill ต่อสู้ก็คือกับดักลวงตานะครับผมกับดักลวงตา โจมตีศัตรูปัจจุบัน 2 ครั้งนะ2ฮิตนะ hit ละ3เอ้ยฮิตละ 210%ของพลังโจมตีนะก็รวมกันประมาณ 420 damage ก็แรงอยู่แหละนะแรงอยู่ โดยมีโอกาส 50%ที่จะทำให้ติด stun 4 วินะครับผมอัพเต็มก็คือเพิ่มมาอีก 10%เป็น 60% นะ 60%ที่จะทำให้ stun ผมว่า stun ค่อนข้างชัวร์นะ เพราะว่าอะไร เพราะมันตี 2 ครั้งอะ่ะ แล้วก็ถ้าอัพเต็มมันคือ 60%มันก็จะตีแบบปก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 เนี่ยก็จะน่าจะ stun และ stun ค่อนข้างนานอยู่นะ4วิแต่ก็ยังไม่น่าใช้อยู่ดีเอาจริง skill ultimate นะผม skill ขั้นสุดยอดหนูไร้ร่องรอยนะครับผมโจมตีใส่ศัตรู 3 ครั้ง ซึ่งการโจมตีแต่ละครั้งจะสร้างความเสียหาย 290%ของพลังโจมตีเนาะ3ก็คือ 800 870โหแรงจัดเลย 870 แต่มันเป็นเป้าเดียวเนาะ870 damage แล้วก็มีโอกาส 50%ที่จะขจัด buff 1 อย่างออกจากศัตรูแล้วก็มอบ buff ปุ่มต้านทาน debuff นะ ถ้าเกิดว่ามันสามารถขจัดได้สำเร็จอะนะ buff ต้านทาน debuff เป็นเวลา 10 วิให้ทุกคนเลยนะ ไม่ใช่ให้แค่ตัวมันเองให้ทุกคนเลยนะ แต่เงื่อนไขอะไร เงื่อนไขก็คือต้องตัด debuff ออกให้ได้ ขจัด debuff ออก เอ้ยไม่ใช่เออขจัด buff ออกจากศัตรูให้สำเร็จถึงจะได้ buff เนี่ยให้เพื่อนทั้งทีม ถ้าเกิดว่าเราไปเจอบอสหรือว่าเราไปเจอ content ไปเจอตัวละครศัตรูที่มันไม่ได้มี buff อะเราก็ไม่มีอะไรให้ขจัดพอมันไม่มีอะไรให้ขจัดสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มันก็ไม่ได้ buff ปุ่มต้านทาน debuff ซึ่งผมมองว่ามันก็เฉยๆว่ะ มันอาจจะเหมาะกับ content ที่บอสมี buff มีอะไรอย่างเงี้ยเราเอาไปตัด buff เพื่อที่จะเอา debuff เนี่ยเอามาทำไม ปุ่มต้านทาน debuff อ่ะมันเอาตัวอื่นที่ทำหน้าที่อื่นทำหน้าที่นี้ได้ดีกว่าตัวอื่นอย่างดีดีกว่าอีกตัวอื่นที่ทำหน้าที่นี้เออพูดผิดตัวอื่นที่ทำหน้าที่เนี่ยเอามาแทนยังจะดีกว่าอีกพวกตัว sup ตัวอะไรอ่ะเออมีอีกเยอะแยะที่เอามาเล่นแทนมันได้นะคือผมก็เลยมองว่าเฉยๆสำหรับตัวนี้ มันเป็นของแถมแหละเข้าใจนะครับผมก็เลยไม่ได้หวือหวาหรือว่าน่าสนใจสักเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับฮีโร่ซีซั่น3ธาตุสายฟ้านะผมธาตุสายฟ้าก็มีประมาณนี้ โอเคก็ผมถ้าเกิดว่า ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะกดเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง THE KRIT STORY ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดขาดตกบกพร่องข้อมูลตรงไหนก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้นะผมอย่าเพิ่งด่ากันนะพิมพ์มาบอกกันได้จะได้เป็นประโยชน์ให้กับผมแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมเรานะฮะในคลิปนี้เนาะไว้เจอกันใหม่ในฮีโร่สายสุดท้ายแล้วเนาะก็คือธาตุพิษนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย